สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาอยู่กับเบสในช่อง All Things Hair กันอีกแล้วค่ะ ร้อนๆแบบนี้นะสาวๆคนไหนที่มีหน้าม้านะคะ ก็มาเปลี่ยนหน้าม้าของตัวเองให้เป็นแบบ4ลุค4สไตล์กันได้เลยนะ จะได้ไม่เบื่อนะคะ แล้วก็ไม่ตกเทรนด์ด้วย ถ้าเกิดว่าใครชอบนะก็อย่าลืมติดตามในช่อง All Things Hair กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตทรงผมใหม่ๆ แล้วก็เทคนิคเกี่ยวกับการทำผมด้วยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ทรงแรกกันก่อนเลยนะคะ เบสก็คือจะเป็นแบบว่าเกาหลีเกาหลีแบบว่าหน้าม้าซีทูทุกคน แต่ตอนนี้คือหน้าม้าเบสอะมันยาวอยู่เลย เบสก็จะไปเล็มหน้าม้ากันก่อนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องแบ่งผมให้เป็นสามเหลี่ยมก่อนนะ จับมาพอเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะ ทีนี้พอเราแบ่งได้แบบนี้แล้วปุ๊บเนี่ยเราก็เอากรรไกรนะคะ ขึ้นมาตัดได้เลย นี่ก็จับแล้วก็ค่อยๆเล็มในส่วนที่เราเห็น สางๆออกมาดู เอาหวีมาหวีเอาก็ได้ค่ะ ดูเอาหลังจากที่เราได้ทรงหน้าม้าแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาเซตหน้าม้ากันดีกว่า อันดับแรกนะคะ ก็คือมาเซตให้หน้าม้าเนี่ยเป็นทรงก็คือเอาที่หนีบผมนะคะ เสียบความร้อนก่อนแล้วก็เอามาหนีบจับเข้าไปแล้วก็แค่รูดนะคะ มี volume ของผมขึ้นมา ถ้าเกิดว่าใครมีจอนแบบเบสอย่างนี้นะคะ ก็นิดนึงแล้วก็ม้วนอย่างนี้เข้าให้มันแบบว่าเป็น curve เข้าไปกับใบหน้าของตัวเอง นี่ค่ะง่ายมากเลยแค่นี้นะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ทรงต่อไปนะคะก็จะเป็นทรงที่ทำง่ายแล้วก็ทำเร็วด้วยเหมาะกับคนที่อยากเซลฟี่แล้วก็ให้วันนั้นเนี่ยดูน่ารักสดใสไปเลยนะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องมาฉีดสเปรย์กันความร้อนก่อนนะคะ ผมจะได้ไม่เสียด้วย สางผมก่อนแล้วก็แบ่งผมให้เป็น4ส่วนนะคะ โดยที่ประมาณนี้ทรงแบบว่า หน้าม้าที่เป็นรูปหัวใจนะคะ ทีนี้เราก็แบ่งเป็น2ช่อ จากนั้นนะคะเราก็ใช้เครื่องทำความร้อนนะคะ มาจับพอมันได้เป็นงุ้มๆอย่างนี้แล้วเราก็มาจัดทรงให้แบบว่าเป็นหัวใจมากขึ้นแค่นี้เองนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ก็ได้ลุคสาวๆแบบว่า cute ๆสไตล์น่ารักน่ารักไปลง IG กันได้แล้วค่ะ ทรงที่3นะคะ ก็คือจะมาแบบว่าเปลี่ยนลุคให้เป็นสาวที่ดูผู้ใหญ่ขึ้น ถ้าเกิดว่าใครเบื่อๆแบบทรงเก่าๆเนาะหน้าม้า ก็เปลี่ยนให้แบบว่าเป็นแสกกลางได้เลยนะคะ แล้วก็สะบัดปลายเอา ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือจับหน้าม้าของตัวเองเนาะแล้วก็แบ่งออกเป็น2ช่อเนี่ยแหละแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมาล็อกสเปรย์กันก่อนเพื่อให้มันอยู่ทรงทั้งวันเนาะ คือหน้าม้าเนี่ยไม่ต้องไปฉีดสเปรย์มากก็ได้นะ ไม่งั้นมันจะเปียกไปหมด แล้วก็ต้องมานั่งเซตใหม่นะคะ ทีนี้พอเราฉีดสเปรย์เสร็จแล้วนะคะ แบ่งเป็นแสกกลางปุ๊บ แล้วก็คือเอาที่ม้วนผมนะคะ เข้ามาเหมือนเดิม แล้วก็จับตรงนี้นะคะ แบบนี้เข้าไป แล้วก็สะบัด นี่นะคะ พอเราแบ่งแล้วก็หนีบแล้วก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็มาจับเส้นให้มันสวยๆ เสร็จแล้วนะคะ ทรงที่3ของเราในวันนี้ค่ะ ทรงสุดท้ายนะคะก็จะเป็นทรงหน้าม้าม้วนนั่นเอง คือกิมมิกเนี่ยจะอยู่ที่ว่ามันจะม้วนเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็จะแบบว่าดูคิ้วๆแบวๆนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ คือจริงๆมันจะไม่ยากนะคะ เหมือนกับทรงเมื่อกี้เลย คือแบ่งหน้าม้าเหมือนเดิม แต่ทีเนี้ยเราจะม้วนแบบว่าจนถึงโคนเลยนะคะ ให้มันแบบว่าดีดขึ้นไป จับเป็นช่อขึ้นไปนะคะ แล้วก็ม้วนขึ้นไปเรื่อยๆ ดึงให้มันถึงโคนเลย แล้วก็เอาช่อข้างๆด้วย แล้วก็ค่อยๆไล่ลงมานะคะ ที่จอนด้วยนะ เสร็จแล้วนะคะ นี่คือทรงที่ 4 ของเรานะคะ วันนี้นะคะเบสก็มาทั้งตัดทั้งดัดผมให้ทุกคนดูนะคะ เป็นแบบว่าสไตล์สาวเกาหลีมากๆเลยสีทรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็ไปทำตามเบสกันได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากให้เบสทำทรงไหนเนี่ยก็คือคอมเมนต์กันไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะ เบสจะมาไล่อ่านดูนะ วันนี้เบสไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ